ขาดบ่ได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า มือก็มือเราอีกเนาะค่ะเนาะ หอมพี่น้องหอมที่หัวเอาลงไปเมื่อกี้ก็เหลือใบนะคะเนาะเหลือใบใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะใบนะมะนาวเนาะค่ะเนาะ ใส่มะอึกแทนมะเขือเทศด้วย ตามนะคะพี่น้อง วันนี้สวัสดีค่ะพี่น้องมา วันนี้จะตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วพริกสดเด้อพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า มือก็มือเราอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โคเลโคเลพี่น้องจ๋า โคเลโคเล อย่าใส่มะอึกแทนมะนาวมะอึกแทนมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ กินก็เรามือก็มือเราทำไปเลยมักแนวใดแซ่บแนวใดเนาะ ขั่วใหม่ๆแบบหอมพี่น้องค่ะ หอมมากค่ะ ตอนเลยค่ะตอนเลยค่ะ ตอนเลยนะคะเนาะ น้ำอีกพี่น้องค่ะ น้ำใส่ลงไปน้ำตาลเสร็จแล้ว ต่อด้วย เอาเขาจะใส่มะอึกแทนมะนาวแล้วพี่น้องมะอึกค่ะมะอึก ใส่มะอึกแทนมะ นี่ค่ะพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปแล้วนะคะผงนัว นี่ค่ะพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปแล้วนะคะผงนัว ขั่วใหม่ๆแบบหอมพี่น้องค่ะ หอมมากค่ะ ขั่วใหม่ๆแบบหอมพี่น้องค่ะ หอมมากค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า มือก็มือเราอีกเนาะค่ะเนาะ ตำแจ่วนะคะใส่มือเลยพี่น้อง ลุยเลยค่ะลุยเลยเนาะ ตำกันเลย ตำแจ่ว นี่ค่ะพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปแล้วนะคะผงนัว ต้นหอมค่ะต้นหอมก่อนเลยนะคะเนาะ เด็ดเลยพี่น้องจ้าเด็ดเลยลูกทุ่งทำกินเองเนาะค่ะทำกินเองก็ต้องเอียงมากมาย มือกับมือเฮ้า กินกับเฮ้าพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ หอมพี่น้องหอมห่วยห่วย โคเลโคเลนะคะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เลยลูกทุ่งทำกินเองเนาะค่ะทำกินเองก็ต้องเอียงมากมาย มือกับมือเฮ้า กินกับเฮ้าพี่น้อง ตำแจ่วเราเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมา วันนี้จะตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วพริกสดเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้องมา วันนี้จะตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วพริกสดเด้อพี่น้องจ๋า ตำแจ่วเราเสร็จแล้วนะคะ ปลาร้าเป็นตอนๆใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว ขั่วใหม่ๆแบบหอมพี่น้องค่ะ หอมมากค่ะ หอมพี่น้องหอมที่หัวเอาลงไปเมื่อกี้ก็เหลือใบนะคะเนาะเหลือใบใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะใบนะมะนาวเนาะค่ะเนาะ ใส่มาอีกแทนมะเขือเทศด้วย ตำค่ะพี่น้อง นี่มะนาวเนาะค่ะเนาะ ใส่มะอึกแทนมะเขือเทศด้วย ตำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปแล้วนะคะผงนัว ตำเสร็จแล้ว ต่อด้วย เอาเขาจะใส่มะอึกแทนมะนาวแล้วพี่น้องมะอึกค่ะมะอึก ใส่มะอึกแทนมะตำเสร็จแล้ว ต่อด้วย เอาเขาจะใส่มะอึกแทนมะนาวแล้วพี่น้องมะอึกค่ะมะอึก ใส่มะอึกแทนมะนาว ปลาร้าเป็นตอนๆใส่ไปแล้วนะใส่ไปแล้ว อย่าใส่มะอึกแทนบักนาวมะอึกแทนมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ หอมพี่น้องหอมที่หัวเอาลงไปเมื่อกี้ก็เหลือใบนะคะเนาะเหลือใบใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะใบนะมา เสร็จแล้วค่ะ หอมพี่น้องหอมห่วยห่วย โคเลโคเลนะคะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง กินก็เรามือก็มือเราทำไปเลยมักแนวใดแซ่บแนวใดเนาะ ค่ะ ปลาร้าเป็นตอนๆใส่ไปแล้วนะใส่ไปแล้ว ต้นหอมค่ะต้นหอมก่อนเลยนะคะเนาะ เด็ดเลยพี่น้องจ้าเด็ดเลย ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า มือก็มือเราอีกเนาะค่ะเนาะต้นหอมค่ะต้นหอมก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ เด็ดเลยพี่น้องจ้าเด็ดเลยลูกทุ่งทำกินเองเนาะค่ะทำกินเองก็ต้องอีหยังมากมาย มือกับมือเฮา กินกับเฮาพี่น้อง ตำแจ่วเราเสร็จแล้วนะคะ ปลาร้า เป็นตอนๆแบบนัวนะพี่น้อง ตำเสร็จแล้ว ต่อด้วย เอาเขาจะใส่มะอึกแทนมะนาวแล้วพี่น้องมะอึกค่ะมะอึก ใส่มะอึกแทนมะตำเสร็จแล้ว ต่อด้วย เอาเขาจะใส่มะอึกแทนมะนาวแล้วพี่น้องมะอึกค่ะมะอึก ใส่มะอึกแทนมะนาว เป็นตอนๆแบบนัวนะพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่มะอึกแทนบักนาวมะอึกแทนมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ค่ะ ปลาร้าเป็นตอนๆใส่ไปแล้วนะใส่ไปแล้ว ตำเสร็จแล้วค่ะอย่าใส่มะอึกแค่บักนาวมะอึกแทนมะเขือเทศนะคะ แล้วก็แล้วค่ะ หอมพี่น้องหอมห่วยห่วย โคเลโคเลนะคะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อย่าใส่มะอึกแค่บักนาวมะอึก